วันที่สี่วันนี้นะ ก็รอเคนละวันนี้ ที่เอ่อฉะเชิงเทรานี่ รถเอ่อเป็น เอส สิบแปด นะคันนี้นะเป็น เอส สิบแปด นะเอ่อใส่หัวสิงห์ไฮเทคมาแล้ว คันนี้นะก็รื้อออกหมดเลยของเก่าหัวเครื่องเกียร์เก่ารื้อทิ้งหมดคันหน้ารื้อทิ้งเปลี่ยนใหม่ด้วยนะทำเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยต้องเปลี่ยนคันหน้าด้วยนะเปลี่ยนคันหน้าเปลี่ยนแหนบ ก็คือเราจะได้ไม่ต้องไปตัดต่อคันชักกันส่งนะเออแค่นั้นเอง นะครับเพราะยังไงเราถ่างคัสซีอยู่แล้วนะด้านหน้าแล้วก็หลายคนกังวลว่าเวลาเปลี่ยนคันหน้ามันจะกว้างกว่าล้อหลังไหมก็วันนี้เดี๋ยวผมพาดูเลยไม่กว้างแน่นอนนะเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่านี่ดูนะมันก็จะเหยียบรอยนอกพอดีมันเพราะว่ามันจะทำฐานล้อหลังเนี่ยคือ ไม่ไม่มีกว้างกว่านี้อีกแล้วนะ เนี่ยอันนี้ของคันหน้าเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะก็จะเหยียบรอยนอกพอดีดูเลยเห็นไหม ไม่เลยนะ อันนี้ระบบลมก็เดินหมดแล้วเดินเรียบร้อยแล้ว ระบบลมเดินเสร็จเรียบร้อยก็คือรอประกอบภาคเดียวเครื่องเครื่องหย่อนนะ เกียร์ชนแล้วก็รับหลังใส่ หัวครอบนะแล้วก็จำได้แค่ข้างหน้าอย่างเดียว ทุกอย่างอุปกรณ์คำสั่งอยู่ข้างหน้าทั้งหมดนะข้างข้างในข้างหลังอะไรผมเดินให้เรียบร้อยหมดแล้วระบบลมนะ ไวแน่นอนต้องช่างบอยปทุมธานีถังลมขึ้นเรียบร้อยนะถังน้ำมันก็ใส่ขาไว้แล้ว นี่เปลี่ยนถังน้ำมันด้วยนะงานนี่ไม่ใช่งานเล็กๆนะจ๊ะแล้วงานนอกพื้นที่นี่นะ ดูเลย ก็ งานนอกพื้นที่ก็มีถังคัสซีด้วยนะเดินทางมาทำเนี่ยอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะเอ่อแถว เอ่อสนามชัยเขตนะ ก็ดูเลยทุกคลิปแหละที่เห็นผมทำรถน่ะก็คืองานนอกพื้นที่ทั้งหมดไม่ได้งานที่อู่ผมไม่มีอู่ไม่มีหน้าร้านนะก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงานนะ นี่ก็ได้ระยะได้ทรงหมดแล้วเรียบร้อยแล้วใส่ไฟใส่ไว้เรียบร้อยนี่นะ อุปกรณ์จุดยึดต่างๆใส่ให้เรียบร้อยเหมือนของมันเป๊ะหมดทุกจุดเลยนะไม่มีอะไรแล้วก็แหนบก็ตามสูตรนะ เอาสูตรผมไปใช้ก็ได้ผมไม่หวงหรอกนะก็จะได้ อ่า ดีกันก็คือแหนบนุ่มหนึบไม่แข็งกระด้างแล้วก็บรรทุกได้ไม่ไม่ไม่ยวบแน่นอนเนี่ย เห็นไหมอยู่เนี้ยสองแผ่นหนาแล้วก็แผ่นบางเราไม่ต้องมีช่องไฟนะแผ่นบางข้างล่างให้ชิดไปเลย อ่าสองแผ่นบนนี่ให้มันมีช่องไฟตรงกลางมันจะได้ไม่แข็งแล้วก็เสริมสูงสามก้อนนะอ้าวลองไปใช้ดูนะครับ นะผมไม่ห่วงวิชาอยู่แล้วนะ ขอให้ทำให้เร็วกันนะให้ลูกค้าเร็วๆกันแค่นั้นเอง นะจ๊ะ เออแล้วแหนบก็ต้องเป็นแหนบยาวนะจ๊ะถ้าแหนบสั้นก็จะแข็งกระโดกกระเดกอีกนะ ประมาณนี้ นี่ ถังลมใส่เรียบร้อยนะรูทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเรียบร้อยแล้วรอเครื่องขึ้นอย่างเดียวรอ ทำไมต้องรอทำไมต้องรอเครื่องไม่ยกเลยก็รอรถเคนอยู่นะ เนี่ยอย่างผมบอกแล้วงานนอกพื้นที่ อุปสรรคมีแน่นอนแล้วก็บ้านลูกค้าก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีรถยกนะก็เราจะต้องรอนิดนึงนะครับ เอาวันนี้ได้เป็นคันแน่นอน ได้เป็นคันแน่นอนนะ ก็เสร็จอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่เอ่อลพบุรี โคกเจริญหนองมะค่านะใช่เปล่าวะหนองมะค่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดหนองมะค่าหรือเปล่าอ่าแถวๆนั้นแหละ แล้วก็ อย่างอื่นไม่มีอะไรเตรียมไว้หมดแล้วแล้วก็อันนี้ อ่าอันนี้บอกอีกทีนึงบอกอีกหน่อย พอดีนี่ สายน้ำมันเนี่ยตามร้านอะไรผมอยากให้ซื้อมา เป็นสีชมพูแบบนี้แล้วก็ความหนาจะต้องได้ขนาดนี้นะนี่เห็นไหม มันจะมีหนามีบางนะอันนี้หนาโอเคเลยสเปคนี้ใช้ได้นะ หนารูใหญ่นะหนารูใหญ่รูในสามหุ่นนะก็สามหุ่นเต็มอ่ะ มันจะมีรูในสามหุ่นแต่ไม่เต็มก็มีนะเออ นี่ต้องหนาอย่างนี้นะสีชมพูอย่างนี้เนี่ยสายเนี่ยจะได้มาตรฐานนะ นะครับก็ฝากถึงร้านอะไรด้วยถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อมาเถอะเดี๋ยวผมอุดหนุนแน่นอนเออประมาณนี้ เนี่ยอันนี้ที่นี่มีนะที่นี่กลับมีนะไปซื้อก็มีเลยประมาณนี้นะ ก็อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วรอรถเคนอย่างเดียววันนี้ นะครับก็เดี๋ยวรอช่วงบ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวทำคลิปไปดูอีกรอบนึงนะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม